เรียบร้อยครับ เอฟ ซี ครับไม่พลาดเลยนะครับ เมื่อกี้ผมนั่งดูครับเข้าสองตัวนะครับ ตัวนี้มันติดแล้วนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งมันน่าจะวิ่งไปแล้ว เมื่อกี้ผมว่าจะไล่ให้มันไล่ให้มันมาโดนซิงนี้ครับผมอุตส่าห์เดินอ้อมไปฝั่งนู้นครับ เพื่อที่ให้มันมานี่แต่ว่ามันหักไปนู่นนะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้มันบินไปนู่นนะครับ เดี๋ยวตามไปต่อนะครับว่าตรงนู้นจะได้ไหมนะครับ แล้วก็มีร้องอยู่ข้างหลังผมนะครับอีกสองตัวนะครับ หมายนี้เยอะเลยนะผมมาทุกปีนะครับตรงนี้ครับ นะครับครับขึ้นไปร้องตัวนู้นครับ ตัวคางดำนะครับตัวเมียนะครับ ตัวนี้ตัวผู้ติดแล้วหนึ่งตัวนะครับเนี่ยครับซิงของเรานะครับสีดำนะครับรอบนี้ครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผม ก็จะทำการปล่อยมันไปนะครับ บ่าวลาวใต้ไม่เคยเอามันนะครับ มันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับก็จะปล่อยมันไปนะครับผม ดักมันได้ก็ไม่เคยเอาไปกินนะครับ นี่ครับ เหมือนเดิมนะครับปล่อยมันไปนะครับ ถ้า ใครที่ชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมกดติดตามด้วยนะครับ เอฟ ซี ทำเอ่อบ่าวลาวใต้ทำคลิปให้ดูขนาดนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผม ครั้งต่อไปครับไอ้นกตัวนี้ครับยังไงก็ไม่เข้าซิงครับมันรู้แล้วครับ มันโดนครั้งหนึ่งเชื่อแล้วว่ามันรู้นะครับ ยากนะครับที่มันจะเข้านะครับ หมายผมไอ้บ้านผมนกยังเยอะครับนี่ครับ นกคุ้มอืดนะครับตัวนี้เป็น คางไม่ดำนะครับตัวนี้ครับน่าจะเป็นตัวผู้นะครับ เพราะว่าตัวเมียคางจะดำนะครับ ตัวเมียจะเป็นตัวที่ไข่ออกนะครับช่วงนี้มันมีลูกครับอย่าไปทำอะไรมันครับ ตัวเล็กกินก็ไม่อร่อยครับตัวเล็กนิดเดียวครับอย่าไปทำมันครับ ให้มันอยู่ในระบบนิเวศของมันไปนะครับนกคุ้มอืดนะครับฟังเสียงก็เพราะนะครับ นี่ครับให้ดูครับเต็มเต็มนะอู้ตัวนี้ ตัวนี้เล็กมากครับตัวนี้เล็ก เล็กสุดๆเลยครับตัวนี้ครับ เป็นนกที่ว่าอูเล็กแล้วก็สีสวยมากครับดูครับ ดูความสวยของของของตัวปีกของอะไรมันครับเนี่ย สวยมากนะครับ ครับก็ไม่กินครับนะดูคางครับไม่ใช่คางดำนะครับ เนี่ย น่าจะเป็นนกเพิ่งขึ้นนะครับเนี่ยขนกำลังเพิ่งขึ้นนะครับ นกลูกเลยครับ น่าจะเป็นนกนกลูกมันนะครับลูกนกนะครับเพิ่งขึ้นเลยครับ นก นะครับปล่อยไปนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ปล่อยมันไปทุกคลิปเราก็ปล่อยนะครับไปแล้วครับ นะไปแล้ว เรียบร้อยครับ เดี๋ยวตามไปดูอีกหมายหนึ่งนะครับ